มาตัดกิ่งเล็มกิ่ง ของชะอมที่สูงแล้ว สวัสดีค่ะครัวโบราณแม่ปอปา Channel ค่ะเมื่อนี้แม่ปอปาสิมาพาอัปเดตชะอมที่แม่ปอปาปลูกไว้เนาะค่ะทั้งเบิด400ต้น เมื่อนี้ก็สิมาเล็มกิ่งเพื่อให้น้ำชะอมเพราะว่าชะอมของแม่ปอปานี่สามารถช่วงหน้าฝนสามารถเก็บได้อยู่40 กรัมกรัมละ10 บาท ทุกเช้าทุกเช้าเว้นเอาจ้ะเว้นมือเก็บ บัดทีนี้ช่วงหน้าแล้งนี่ กาประมาณ4 มื้อ เก็บเทียหนึ่ง4 มื้อเก็บเทียหนึ่งเพราะว่าหน้าแล้งเนี่ย เพิ่นเสียบ่ให้ยอดดีทอ หน้าฝนเด้อจ้ะ บัดนี้นี่แม่ปอปาก็เลยสิต้องมา เฮ็ดอัน ตัดเพิ่นตัดให้เพิ่น ต่ำทอกันให้เพิ่นได้ระดับเดียวกัน เพราะว่าเพิ่นสิสูงที่ว่าบ่ได้เก็บยอดให้เพิ่นนี่เห็นบ่บ่ได้เก็บยอดให้เพิ่นเพิ่นก็ขึ้นสูง จริงๆเราถ่วมหัวยืนมือพุ่นน่ะปล่อยไว้ช่วงหน้าฝนเพราะว่าบ่ได้มีเวลาเก็บเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แต่ว่าหังมีรายได้ดีมากๆท่านผู้ชม40 กรัมก็ได้400 บาทพุ่นน่ะกรัมละ10 บาทนะ เป็นชะอมเป็นพืชเศรษฐกิจเป็นพืชที่ผู้ใดกะ กินใส่ น้ำพริก แล้วก็แกงส้ม ชะอมไข่น้ำพริกปลาทู แล้วก็น้ำพริกกะปิท่านผู้ชม บอกเลยว่าขายดีอีดี เป็นพืชเศรษฐกิจหนึ่งที่เกษตรกร อย่าพลาด ที่จะปลูกไว้กินก็ได้ท่านผู้ชม ปลูกไว้กินก็ได้ไม่ต้องปลูกว่าสิขายปลูกไว้กินก่อนเดี๋ยวเหลือนั่นค่อยขายวันนี้สิมาทำการตัดกิ่งเพิ่นแล้วก็เล็มกิ่งเพิ่นแล้วก็เบิ่งวิธีให้น้ำเด้อเพราะว่า แม่ปอปาให้น้ำไว้ เบิดแล้ว แต่ค่ะสิบอกวิธีให้น้ำอีกเทียหนึ่งวิธี อัน ตอนนี้คือตัด เล็มยอดแล้วก็ตัดกิ่งเพิ่นก่อน เล็มยอดกับแม่ปอปาเล็มยอดเพื่อจะเอาไป ช่วงนี้เอาไปกินก่อนเพราะเอาไปขายเก็บเบิดแล้วเก็บเบิดแล้วเพิ่นท่านผู้ชม400 ต้น ปลูกประมาณ 7-8 เดือนนี่แหละท่านผู้ชมนี่ 7-8 เดือน ความสูงก็ท่วมหัวเลยเด้ แต่ว่าบ่ให้ท่วม เพราะว่าเขาตัดไว้ติดแทบทุกต้นท่านผู้ชมซื้อเพิ่นมา ถือว่าโอเคมาก ไปเก็บไปกินกับน้ำพริกกะปิ แล้วก็มาเบิ่งวิธีให้น้ำกับแม่ปอปาแล้วก็ ตัดกิ่งเล็มกิ่งกันจ้ะ ประมาณ7 โมงเช้าตะวันก็ส่องตาท่านผู้ชม จะตัดยอดก่อน ไม่ ยอดเพิ่นยอดอวบๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม ได้เป็นกระตาผลแล้วนี่ เราก็เลือกออก เวียนมาหาเพิ่นแต่ละเทียนี่3 มื้อท่านผู้ชม เพราะว่าปลูกไว้หลายทุกอย่างปลูกหลายอย่าง ปลูกหลายอย่างก็เลยเวียนมาบ่ถึงเพิ่น3 มื้อค่อยมาประจบอันอีกเทียนึงจริงๆเราให้น้ำทุกมื้อเพิ่นสิออกกันยอดตลอดเลยเด้ ที่นี่น้ำแม่ประปามีถังเดียวมีอันถัง1,000 ลิตร ถัง1,000 ลิตรนี่ก็น้ำโซลาร์เซลล์ขึ้นมาแค่6 ถัง5 ถัง6 ถัง6 ถังนี่เยอะที่สุดแล้ว ก็เลยจ่ายทั้งหมด6 ไร่เนี่ยมันบ่ควบคุม จ่ายได้ทีละโซนละโซนละโซน ก็เลยมาถึงเพิ่นเนี่ยซ่า เนี่ย ถ้าเฮามีน้ำให้เพียงพอนะเกษตรหัวใจคือน้ำเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้าน้ำเฮาเพียงพอทุกอย่างนี่ผลผลิตเฮาจะออกได้ดีมาก แต่แม่ประปาก็รอน้ำของหลวงที่เพิ่นน่ะ13 ล้านน่ะเพิ่นเฮ็ดให้อยู่ตอนนี้เพิ่นก็ว่าอีกสักเดือน2 เดือนสิได้ใช้ ที่นี่ก็เลยอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าถ้าเฮ็ดเกษตรนี่น้ำต้องเพียงพอต้องเตรียมน้ำให้เพียงพอถ้าผู้ใดบ่มีน้ำนี่ บอกเลยเลยว่าผลผลิตจะออกซ่าแล้วก็ได้ผลซ่า ไปเบิ่งวิธีให้น้ำของแม่ปอปาถ้าให้เพิ่นทุกมื้อแล้วก็วิธีให้น้ำโดยที่ว่า เฮาบ่ต้อง อันจับหดหรืออหย่างยากใส่แค่สายยาง สายยางที่ประหยัดสุดๆนี่แหละไปเบิ่งวิธีให้น้ำกับแม่ปอปาเลยจ้ะ นี่ คือให้น้ำก็คือ โดนแล้วอันนี้ก็ประมาณ20 นาทีแล้ว ที่ให้น้ำไว้แบบนี้จ้ะให้น้ำชะอม ให้ไว้20 นาที20 นาทีก็เหลือเฟือแล้วล่ะ จริงๆแล้วอยากให้เพิ่นทุกมื้อเลยท่านผู้ชม ก็จังว่าน่ะนะน้ำบ่เพียงพอ น้ำบ่เพียงพอที่สิจ่ายทักทุกมื้อ เพราะว่าได้โซนชะอม กับโซนคากับมื้อนึงแล้วเนาะ น้ำแค่ 4,000 ลิตรต่อมื้อ 4,000 ถึง 5,000 ลิตรต่อมื้อ กระจายได้แต่ละช่วงแต่ละช่วง นี่ ก็ได้ซ้ำนี่ก็หรูหราแล้ว ได้โซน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 ใดโซนโซนใดโซนหนึ่ง เอาเต็มที่ให้ไปซะ5,000 ลิตรท่านผู้ชม มันก็ซึมนี่กระจายประมาณ20 นาที เพราะว่าเพิ่นสายยาวเนาะ ปล่อยสายประมาณ30 เมตร นี่ เพิ่นก็เข้าลำต้น ก็ซึมเข้าลำต้น ประมาณนี้แหละ ก็ยาวไปพุ่น ก็ต้องเปลี่ยนเลนเพิ่นแล้วนี่ก็ต้องมาคอยเปลี่ยนเลนมาที่นี่ นี่ก็ถือว่าถ้าให้น้ำทุกมือได้นี่เพิ่นสิออกยอดได้ดีมากแต่นี่ให้น้ำทุกมือบ่ได้ มันไกล กันเพราะว่าปลูกไป สี่อย่าง ข่า ชะอม ตะไคร้ ต้นกล้วย อันบักซิดาน้อยมันสามอย่างสี่อย่างแต่มันถึงมันหลายอย่างตัวเนาะ หนึ่ง ข่าสองชะอม สามตะไคร้ สี่กล้วย ห้าซิดา หกต่อไปสิปลูกกล้วยเอ้ยไม่ใช่สิปลูกอันนั้นอีกเด้ท่านผู้ชม อหย่างล่ะบักพร้าว ปลูกบักพร้าวอีกเด้ แต่ว่าล้อน้ำของหลวงก่อน อันนี้คือให้เบิ่งชะอมให้น้ำชะอม เว้นมือบ่แม่นเว้นมือให้ท่านผู้ชมกว่าสิเวียนมาหาเพิ่นได้ อยู่ประมาณ3 มื้อมาห่วม ไล่ไปไล่ไป3 มื้อมาห่วมอ่ะ ถือว่า2 มื้อเที่ยหนึ่ง ซึ่งมันบ่แม่นเป็นสันเดจริงๆเราต้องให้มือทุกมือเลยชะอมเนี่ย หรือข่านี่เว้นมือให้ก็ได้แต่ชะอมนี่ต้องให้ ก็คือเวียนน่ะต่อไปจะให้ชะอมทุกมือจุดดอกเพราะว่าต้องการสิเอายอดเพิ่นแม่นบ่ ชะอมนี่ต้องควรให้น้ำเพิ่นทุกมือนี่แหละอันนี้ประมาณ20 นาทีแล้วไปเปลี่ยนเลนก่อน เพิ่นก็ยาวลงไปพุ่น ยาวลงไปพุ่น นี่ละจ้ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งอันนี้อีกเจ้าหนึ่ง ต้นมะนาวสีมะนาวบ่แม่นมะนาวสี ที่เอามาปลูกกับอาจารย์อ้าวน้ำบ่เข้ามันตอน ต้องเอาน้ำเข้าเพิ่นพร้อม นี่ท่านผู้ชมนี่คือ ดูแลชะอม ตอนไปนี่จะให้น้ำท่านทุกมื้อ ชะอมเป็นพืชที่ อันกินแซ่บคือกันตลาดก็ต้องการคือกันแม่นบ่ ขายดีคือกันเด้อจ้าแม่นธรรมดา นี่จ้าปลูกได้แค่ประมาณ7 เดือน 7-8 เดือนมาได้ถึงปี ท่านผู้ชมจ้านี่ล่ะกับการให้น้ำชะอม กับการดูแลตัดกิ่งชะอม ก็ให้เพิ่นประมาณนี้ล่ะก็ดูแลเพิ่นดีๆเอาใจใส่แน่ก็ได้กินได้ขายแล้ว มื้อหนึ่ง 2-3 มื้อตัดตอนนั้นน่ะ2 มื้อตัด2 มื้อตัด2 มื้อตัดนะ มื้อละ400 400 400หน้าฝนท่านผู้ชม วันนี้หน้าแห้งหน้าแล้งนี่ก็ ให้น้ำเพิ่นสม่ำเสมอก็ได้ตัดคือเก่าก็จะว่าสิให้ก็สิบ่ได้หลายทอหน้าฝนหน้าฝนเพิ่นจะออกดี เพิ่นจะออกดีมากๆเลย อันนี้เปลี่ยนเลนน้ำเพิ่นก่อน แค่นี้ล่ะท่านผู้ชมเลี้ยงชะอมก็ ให้เพิ่นให้น้ำเพิ่นสม่ำเสมอเพิ่นก็จะออก ยอด ออกให้กินตลอดตลอดเวลาเนาะแล้วก็ให้ปุ๋ยเพิ่นแล้วสิให้ปุ๋ยเพิ่นแล้วนี่ จ้า จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้แม่ปอปาเด้อเป็นกำลังใจให้แม่ปอปาเนี่ยจ้าท่านผู้ชมจ้า แม่ปอปาก็ขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งแม่ปอปาเนาะบ่ว่าเพื่อนเป่าเพื่อนใหม่เพื่อนทำ YouTube หรือบ่ได้ทำ YouTube ก็ตามจ้า จะลืมกดไลค์กดแชร์นั่นล่ะโอ้ยก็บอกดูโพดดอก จริงๆแล้วขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมเชยแล้วก็มาเขามาเบิ่งช่อง เด้อจ้าเด้อขอบพระคุณหลายๆมื้อนี้ก็ขออำลาไปก่อน มื้อหน้าสิเฮ็ดหยังให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ ไปก่อนจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
โอ้ยลืมบอกท่านผู้ชมไปว่าอันชะอมบ่แม่นว่าสิได้ขายแต่ยอดเด้อจ้าเด้อได้ขายพันธุ์เพิ่นพร้อมคือตอนกิ่งเพิ่นจ้ากิ่งละ10 บาทนะคะ1 ปีก็แม่ปอปาสิตอนกิ่งขายน้ำค่ะ